จ้าเห็นบัดนี้บอกเลยว่าไงนะคะ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ไปแล้วจักเห็นบ่เห็นเมื่อกี้ไง <laughs> จับได้ป่ะไม่รู้มันไง <laughs> ไปแล้วนะคะ โดรนไปแล้วนะ
เราบ่ค่อยมัก บ่ต้องเอามันเจ้าของ
<laughs> นี่นะร่องนะนี่ร่อง นี่ร่องแดนนะ
โอ้กินหลายอยู่
อันนี้ร่องแดนเด้อนี่ นี่ได้อร่องแดนเนี่ย
กินหลายอยู่กันว่า
เอ้าพี่แม่แดง
เออ
เอา มันเสียไปได้ไง
อันยืนนาทีมันก็หลายแล้ว
เสียไปคักๆเลยตะกี้มันผีเด้
เห็นบ่พยาหารมาอยู่เบิ่งเว้ย เขาเจ้าแบบว่า จ้างเสียเงินนะแล้วบ่อยากเว้าน้ำไหล อันซุ่มกี่ทีนี่ บ่เว้าน้ำไหล
มาแล้วค่ะมาแล้วนะกลับมาแล้วนะ โดรนกลับมาแล้ว จังอยู่ดีๆนะ จักอยู่ไสดอกล่ะไสล่ะเห็นบ่ พอแล้วบ่เห็น อ้าวคือบ่เห็น โอ้นั่นไง แมงปอยักษ์บินอยู่นั่นเนี่ย เอาแถวนี้ฉีดแล้วบ่นี่ โอ้
ใบมันตีบเลย
แถวนี้คือบ่ฉีด โอ้บัตรเก็บบัตรสุดท้าย อ๋อเก็บบัตรสุดท้าย แปดไปพุ่นแน่ก็ได้บ่เป็นหยังดอก <laughs> ฮะแปดไปแน่ก็ได้บ่เป็นหยังดอกให้พี่น้องกันแดนกันบ่เป็นหยังดอก หิมโลดแปดไปก็แน่ก็บ่เป็นหยัง <laughs> จังซี่ล่ะบ่มีผัวแม่ยายพ่อใหญ่ บ่มีผัวเฮ็ดให้ใส่ผัวชาวบ้าน <laughs> มาแล้วนะคะ บ่ได้ยากหาน้ำหาในหาข้าวหาปลาบ่ยากพ่อใหญ่ นี่ นี่ค่ะมาแล้วมาใกล้ๆแล้ว แป๊บเดียวนะคะ ล้ำไปอีกนะคะล้ำไปอีกนะเรา นี่ค่ะ ทีเดียวจบ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ไม่ถึงชั่วโมง ไม่ต้องง้อเลย แบบใดแบบใดแบบโดรนได้ใช้โดรนฉีดพ่นฮอร์โมนค่ะอัญชัน ใช้โดรนนะคะ ฉีดพ่นฮอร์โมนนะเขาก็เอาฮอร์โมนใส่ในโดรนเราก็พ่นแป๊บเดียว อันนี้คือพ่นฮอร์โมน นิดจังนิดจังหาอะไรลูกมาด้วยทุกงาน แชร์ให้หน่อยแชร์ให้หน่อยนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะ ฝากแชร์ไปด้วยนะ เออดีตัวพ่อใหญ่แป๊บเดียวคราวเดียวก็แล้วใช่ล่ะใช่ล่ะคือเหลียวบ่เห็นล่ะ มาไหนอะเห็นไหมเห็นไหมมีใครเห็นโดรนไหมเนี่ย เราทำไมมองไม่เห็นเนี่ยอ๋อนั่นไงนั่นไงมาแล้ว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 โดรนมาแล้วเขาก็เอาใส่ฮอร์โมนนะที่เราผสมกับน้ำแล้วใส่ในเครื่องอ่ะ อันนี้โดรนนี้บรรทุกได้แค่15 ลิตรนะครั้งละ15 ลิตร แล้วเขาก็บินขึ้นพ่นพ่นไปใบมันมันจะปินเลยจักเห็นบ่เห็นดอกล่ะอยู่ไสบุไปคือเหลียวบ่เห็นอยู่ไสเหรอเห็นบ่นี่มันตั้งอยู่ไสนี่อ๋อเบิดบ่นี่กลับมาบ่น่าจะหมดมั้งเนี่ยบินกลับไสล่ะเห็นบ่เดี๋ยวนี้ไปคือบ่เห็นเดี๋ยวนี้มาแล้วค่ะโอ้มาแล้ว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  ลงแล้วลงเติมน้ำนะลิตรไปแล้วเมื่อกี้ ลงเติมฮอร์โมนนะคะ นี่จอดจังอย่าออกไปนะ